สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับเราอ่านพระวจนะพระเจ้ามาอยู่ในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่แปดบทที่เก้าบทที่สิบครับ และเรามาดูด้วยกันครับพระวจนะวันนี้ ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างครับ ในบทที่แปดนี้นะครับ อิสยาห์ได้แต่งงานกับผู้เผยพระวจนะสาวซึ่งเธอก็เป็นสาวพรหมจรรย์ด้วย และก็ประกาศนะครับว่าลูกที่ออกมาคนแรกเนี่ยนะจะเป็นผู้ชายแล้วพระเจ้าก็ทรงให้ชื่อนะครับมา มาเชอร์สลาฮัสบัสนะครับซึ่งแปลว่า รวดเร็ว ในการปล้น รวดเร็วในการยึดนะครับ ทั้งนั้น บุตรของอิสยาห์นั้นจึงเป็นหมายสำคัญแก่ชนชาติของอิสราเอลนะครับ ว่า อัสซีเรียจะมาพิชิตทั้งอิสราเอลและซีเรียครับ แล้วก็รวมทั้งยูดาห์ด้วย และก็เป็นหมายสำคัญว่าเมื่อไหร่ บาบิโลนจะเข้ามายึดยูดาห์ซึ่งและก็กวาดต้อนยูดาห์ไปเป็นเชลยก็คือเมื่อเด็กจะเริ่มพูดประโยคที่มีความหมายนะครับเมื่ออายุประมาณสักสองสามขวบเนี่ย ก็คือในปีเจ็ดสามสองนะครับก่อนคริสต์ ก่อนก่อนคริสตศักราชนะครับ ประมาณสองปีหลังจากที่ลูกชายของอิสยาห์ได้เกิด นะในตอนนั้นเปกานะครับกษัตริย์ของอิสราเอลและเลซินก็ได้สิ้นพระชนนะครับ อาซีเรียก็ได้พิชิตซีเรียแล้วก็เริ่มลุกลานอิสราเอล นะครับเป็นการ ปล้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ยึดอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันตามชื่อของลูกชายอิสยาห์เลยครับ พี่น้องครับ และเราจะเห็นว่า ชนชาติ นะครับอิสราเอลนะครับและยูดาห์ด้วย พระเจ้าได้พูดถึงแม่น้ำนะครับ คือน้ำแห่งชิโลอาที่ไหลเอ่ยเอ่ยหมายถึงพระเมตตาของพระเจ้านะครับ แต่เมื่อชนชาติของพระเจ้านั้นได้ปฏิเสธแม่น้ำสายนี้พระเจ้าจึงเอาแม่น้ำยูเฟรติสขึ้นเป็นศูนย์กลางของอัสซีเรียนะครับ เอามาทำไมเป็นแม่น้ำที่มีสายใหญ่และมีกำลังมากน้ำมันจะเข้ามานะครับกวาดต้อน นะเข้าไปในอิสราเอลและยูดาห์ด้วย น้ำนี่เป็นเหมือนกองกำลังกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะครับที่มากวาดต้อนทั้งหมดเลยนะ ดังนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อชนชาติของพระเจ้าปฏิเสธพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์และเป็นพระเจ้านั้นนะครับ พวกเขาต้องรับในสิ่งนี้ค่ะ ในสิ่งนี้เมื่อเขาไม่ไว้วางใจพระเจ้าไปไว้ใจในกองกองทัพมหึมาเหล่านั้นแล้วกลับกลายไปให้กองทัพมหึมาคิดคิดว่าจะมาช่วย กลับกลายเป็นกลับมาปล้นและกวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลย นี่แหละครับเราจะเห็นว่าชนชาติของพระเจ้าแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้าแต่กลับไปพึ่งพาคนทรงพ่อมดหมอผีนะครับรวมทั้งรูปเคารพอื่นๆซึ่งเป็นที่น่าเกลียดชังในสายพระเนตรพระเจ้าและเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อเขาพบกับความทุกข์ยากลำบากข้อยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ เป็นสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับว่า ลักษณะความคิดอุปนิสัยของชนชาติอิสราเอลนั้นนะครับแย่มากเลยเนื่องจากว่าพอเขารับความทุกข์ยากลำบากเมื่อเมื่อก่อนนี้เขาไม่เคยพึ่งพาพระเจ้าใช่ไหมครับพอพบความทุกข์ยากลำบากเนื่องจาก การที่พระเจ้าส่งให้อัสซีเรียนะครับเป็นไม้เรียวมาตีสอนนะครับและกวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลยเนี่ยเขากลับสาปแช่งนะครับ กษัตริย์ของเขาแล้วก็แช่งด่าพระเจ้าด้วย ครับบ่นต่อว่าพระเจ้าด้วยนี่เป็นสิ่งที่ ไม่สมควรที่ได้รับการให้อภัยเลยนะครับ นี่นะครับ นั้นความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลเป็นเพราะความบาปของเขาที่เขากบฏกับพระเจ้าและมีจิตใจที่ดื้อดึงกับพระเจ้าเมื่อเกิดแบบนี้แล้วแทนที่จะหันกลับมาหาพระเจ้าใช่ไหมครับกลับแช่งด่าพระเจ้านี่แหละครับอิสราเอลครับ ในบทที่เก้าเนี่ยนะครับ เป็น สิ่งที่เราจะเห็นพระลักษณะของ องค์อิมมานูเอลได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งอิสยาห์เองก็ได้ให้ภาพความมืดและความสว่าง ความมืดคือสภาพความสิ้นหวังของยูดาห์ ครับน้องครับ ประชากรที่เดินอยู่ในความมืดและเดินอยู่ในดินแดนแห่งความตายคือชนชาติยูดาห์ที่กำลังสิ้นหวังจากการรุกรานของทหารไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลซีเรียและอัสซีเรียนะครับและเป็นความเสื่อมทรามทางศีลธรรมและฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเพราะ คนในยูดาห์นะครับทำไมฮะไปพึ่งพารูปเคารพไปกราบไหว้คนทรงพ่อมดหมอผี นะครับเป็นผลมาจากที่เขาได้กบฏกับพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้าไปพึ่งพาสิ่งอื่นนะครับ อิสยาห์ได้เปรียบเทียบปัญหาที่ยูดาห์กำลังเผชิญอยู่กับความหวัง ที่กำลังจะมาในอนาคตพร้อมกับพระเมสสิยานะครับเป็นภาพของความมืดและความสว่าง ครับและภาพนั้นก็เป็นภาพเล็งถึงใครฮะเด็กที่เกิดจากหญิงพรหมจรรย์เล็งถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเมสสิยานะครับพี่น้องครับในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ เราจะเห็นว่า มัทธิวได้อธิบายการรับใช้ของพระเยซูคริสต์นะครับขยายความด้วยนะครับ มัทธิวบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้ย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรตไปเมืองคาเปอรนาอูมซึ่งอยู่ริมทะเลสาบในเขตเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลี ทำไมต้อง ขยายความว่าเป็นเสบูลุนและนัฟทาลีเนื่องจากว่า เป็นการเชื่อมโยงในพระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หนึ่งนี่แหละครับ เพราะว่าเสบูลุนนัฟทาลีนั้นเป็นดินแดนที่พระเยซูคริสต์เติบโตขึ้นและรับใช้นะครับจึง เป็นเหตุผลที่บอกว่าให้อิสราเอลเห็นว่าที่เสบูลุนและนัฟทาลีเนี่ยจะเป็นแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไงครับท่านที่รักครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อิสยาห์เองนะครับพยายามสื่อความหมาย ว่า เห็นพระลักษณะขององค์อิมมานูเอลนะครับ ว่าในข้อสามบอกว่าจะเป็นการขยายชนชาติคือเป็นการรวมประชาชาติอื่นๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในประชากรของพระเจ้าเพื่อให้เห็นถึงภาพของความเข้มแข็งและการขยายอาณาจักรที่จะมาแทนที่ความอ่อนแอในประเทศยูดาห์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ในข้อที่สามบอกว่าจะเพิ่มพูนความชื่นบานความชื่นบานได้ยังไงเมื่ออิสเมื่อยูดาห์เองกำลังแต่มาฮะจะตกไปเป็นเชลยกำลังจะถูกจะสูญเสียจะถูก ริบจะถูกยึดถูกปล้น แต่อิสราเอลอิสยาห์บอกว่า จะเพิ่มพูนความชื่นบาน ใช้ภาพความชื่นบานนี้เป็นฤดูในการเก็บเกี่ยวและชัยชนะของสงครามซึ่ง เป็นการขัดแย้งใช่ไหมครับเป็นภาพขัดแย้งกับหายนะของสงครามที่กำลังกำลังจะเกิดขึ้นครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อสื่อความหมายสภาพของสันติสุข และสภาพ นะครับสันติภาพ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับองค์อิมมานูเอลครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ พี่น้องครับยูดาห์กำลังเข้าสู่การพ่ายแพ้และกำลังเข้าสู่การตกไปเป็นเชลยนะครับ ของบาบิโลน อิสราอิสยาห์ได้พูดถึงการ แบ่งของที่ได้มาจากชัยชนะนะครับในสงครามก็คือ เป็นวันแห่งชัยชนะเหนือคนมีเดียน เป็นวันแห่งชัยชนะของพระเจ้าที่อ้างถึงชัยชนะของพระเจ้าที่พระองค์ทรง นำมานะครับผ่านความอ่อนแอของกิเดโอนของคนทหารเพียงสามร้อยคนนะครับ และเป็นภาพเปรียบเทียบชัยชนะของพระเจ้าผ่านความอ่อนแอของใครของเด็กคนหนึ่งครับที่จะนำความรอดและการปลดปล่อยของพระเจ้าให้พ้นจาก แอกของความบาปนะในอนาคตครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อิสยาห์ ยังให้เห็นภาพของกษัตริย์องค์น้อยนี้นะครับเนื่องจากว่า ภาพของสงครามการนองเลือดการจลาจลความตายต่างๆนั้นจะเปลี่ยนเป็นภาพการประสูติขององค์อิมมานูเอลครับ พี่น้องครับทุกพระลักษณะ นะครับมีความหมายอย่างมากซึ่งเป็นการอธิบาย พระลักษณะขององค์อิมมานูเอลที่จะ แสดงออกถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ครับ พี่น้องครับ พระองค์ทรงมีพระนามว่าที่ปรึกษาอัศจรรย์ เป็นความอัศจรรย์ของการให้ความให้ให้คำปรึกษา พี่น้องครับเป็นการพูดถึงสติปัญญาที่อยู่เหนือธรรมชาติครับทำให้พระองค์ทรงปกครองด้วยความชอบธรรมและความยุติธรรมครับ กษัตริย์โซโลมอนซึ่งเป็นแบบอย่างเป็นภาพจำลองนะครับของการปกครองด้วยสติปัญญานะฮะ ต่อมาครับพระนามของพระองค์อีกอันหนึ่งคือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครับเป็นอีกชื่อหนึ่งของนะครับ พระยาเวห์ ครับพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์นะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับในพระธรรม เยเรมีย์บทที่สามสิบสองข้อสิบแปด ในพระธรรมเนหมีย์บทที่แปดข้อสามสิบสอง พูดถึงพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับซึ่งเน้นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่คือพระนามของพระองค์ พี่น้องครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับอีกพระนามหนึ่งคือพระบิดานิรันดร์ หมายถึงพระนามของพระเจ้าอีกอันหนึ่งครับที่แสดงถึงความรักและการคุ้มครองที่มีความปลอดภัยมั่นคงอย่างไม่สิ้นสุดเป็นการปกครองของพ่อที่ดูแลลูกครับ และอีกพระนามหนึ่งคือองค์สันติราชครับ องค์อิมมานูเอลนี้จะปกครอง นะ จะปกครองเมื่อความบาปทั้งหมดนั้นได้ถูกกำจัดสิ้นไปครับ องค์สันติราชจะกำจัดความบาปทั้งหมดออกไป นะครับทำให้ มนุษย์นั้นมีสันติภาพกับใครครับกับพระเจ้าครับพี่น้องครับนี่ครับคือการปกครองขององค์อิมมานูเอลพี่น้องครับพระลักษณะต่างๆที่พูดถึงไปนั้นนะครับเป็นการแสดงออกถึงความเป็นพระเจ้าของใคร ขององค์อิมมานูเอลครับและเรารู้ว่าองค์อิมมานูเอลคือใครคือองค์พระเยซูคริสต์ที่มาบังเกิดบนโลกนี้ นะครับจากครรภ์ของหญิงพรหมจรรย์เป็นคำพยากรณ์ที่อิสยาห์พูดถึงสำเร็จในสมัยอิสยาห์และสำเร็จในสมัยพระเยซูครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับคือองค์อิมมานูเอลครับ ในบทที่สิบนี้นะครับเป็นการพิพากษาอัสซีเรียครับ พระเจ้าพระองค์ทรงใช้อัสซีเรียเป็นไม้เรียวในการตีสอนชนชาติที่ยั่วยุพระพิโรธของพระองค์ ชนชาติอิสราเอลยั่วยุพระพิโรธพระเจ้าด้วยการหันหลังให้พระเจ้าไปกราบไหว้รูปเคารพมีแต่ความอายุธรรมในชีวิตในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็มีชีวิตที่เป็นมลทิน นะครับดังนั้นพระเจ้าจึงใช้อัสซีเรียนะครับและตัวอัสซีเรียเองก็ถูกพระเจ้าพิพากษาครับพระเจ้า นะใช้อัสซีเรียพิพากษาใช่ไหมครับแต่ว่าตัวอัสซีเรียเองก็มีจิตใจที่ชั่วร้ายโหดร้ายนะครับ อัสซีเรียก็ ถูกพระเจ้าพิพากษาพระเจ้าทรงใช้ชนชาตินี้เป็นเครื่องมือในการพิพากษาประชากรของพระองค์และชนชาตินี้ก็ถูกพระเจ้าพิพากษาด้วยทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าใครชนชาติจะมี อำนาจเป็นมหาอำนาจมากแค่ไหนนะครับ เมื่อทำความบาป พระเจ้าก็ทรงพิพากษาด้วยเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่เพียงแต่สร้างโลกนี้แล้วปล่อยให้โลกนี้เป็นไปตามยถากรรมเท่านั้นนะครับพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในการทรงสร้างของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงเลือกประชากรของพระองค์นะครับคือชนชาติอิสราเอลและพระองค์ทรงมีแผนการสำหรับชนชาตินี้เมื่อใดก็ตามที่ชนชาตินี้หันออกจากแผนการของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองอยู่นะครับพระองค์จะทรงมาแทรกแซง เพื่อให้ชนชาตินั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์สำแดงอะไรฮะพระสิริแห่งคุณงามความดีของพระเจ้าท่ามกลางโลกนี้ครับ พี่น้องครับเมื่อ อัสซีเรียนั้นนะครับมีชัยชนะใช่ไหมครับ กวาดต้อนชนชาติอิสราเอลเป็นไปเป็นเชลยได้เนี่ย พวกเขาก็ผยองขึ้นครับคิดว่าตัวเองนั้นประสบความสำเร็จเพราะกำลังทหารของตัวเองครับ ความสำเร็จนั้นทำให้ ตัวอัสซีเรียนั้นนะครับ มีความ เย่อหยิ่ง ครับและพอมีความเย่อหยิ่งนะครับพระเจ้าจึงจัดการกับเขาพี่น้องครับหลายครั้งนะครับชีวิตของเราพอประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยครับมุมมองชีวิตของเราก็บิดเบือนไปจากความเป็นจริงเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่สำเร็จเรายังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็แล้วแต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าวิงวอนขอพระองค์ขอพระเมตตาจากพระองค์ทรงช่วยเราแต่พอเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับมุมมองเราไปฮะบางทีเราคิดว่าเออเราเก่งนะเราทำได้นะเพราะฉันไงฉันถูกฉันฝึกฉันทำมา อ่าฉันเรียนรู้มาฉันถึงทำได้ กลับกลายเป็นว่าความรู้สึกแบบนั้นความคิดแบบนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเลยครับเพราะอะไรครับเมื่อเราเย่อหยิ่งเราก็ทำไมเราก็เป็นกับปรปักษ์กับพระเจ้าทันทีเลยครับพี่น้องครับอัสซีเรียเองก็เหมือนกันอัสซีเรียก็ล่มสลายในปี หกสองหนึ่งนะครับก่อนคริสต์ศักราช นะและเมืองหลวงของอัสซีเรียคือนีฮาเวก็ล่มสลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงใช้อัสซีเรียเป็นเครื่องมือในการพิพากษาครับ และ อัสซีเรียเองก็ถูกพิพากษาด้วยนะครับเพราะความชั่วร้ายของพวกเขาหลังจากนั้นครับเราก็จะเห็นว่า พระเจ้า ทรงเหลือคนของพระองค์ไว้คือชนชาติที่เหลืออยู่คือชนชาติที่ยังไม่เขาเรียกอะไรฮะ ยังไม่หมดความหวังใจในพระเจ้ายังเชื่อยังวางใจในพระเจ้าอยู่ครับท่ามกลาง คนที่ หัวใจแตกสลายไปแล้วนะครับไปพึ่งพาพระอื่นและไปพึ่งพาที่อื่นนะครับ พี่น้องครับพระเจ้ายังสงวนคนของพระองค์ไว้เพื่อ นะเพื่อเห็นแก่ใครครับเพื่อเห็นแก่พระสัญญาของพระองค์ ครับว่าพระองค์จะทรงให้ นะชนชาติของพระองค์นั้นยังคงเหลืออยู่ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับ นี่ครับคือบทสรุปครับของพระธรรมวันนี้ครับอิสยาห์บทที่แปดบทที่เก้าบทที่สิบครับวันพรุ่งนี้เรามาดูต่อกันนะครับในพระลักษณะของพระเจ้า องค์อิมมานูเอลครับ เจ้าอวยพรครับพี่น้องครับ